จริงๆเพื่อนเราอยู่ระยองเยอะมาก ตอนนี้ก็คือเพื่อนที่กรุงเทพเนี่ยไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
แต่จริงๆถ้าเกิดคนไม่เข้าใจคือเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อ๋อมันแข่งมอเตอร์ไซค์
เป็นไรอะครับสิวเป็นไร
มึงแต่กูสงสาร สิว เงียนเว้ย เฮ้ยเปิดร้านมานานยัง
เข้าปีที่3แล้วครับ
คุ้มไหมเปิดร้านอาหารที่นี่
3 ปีแรกเหรอไม่คืนทุนเลยไม่คืนทุนเลย
<laughs> กูมาระยองมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เคยได้ยินใครพูดฮีเลยนะ
มึงต้องไปตลาดสดอะไรอย่างงี้มั้ง
ฮีไหม
ได้ได้
อะไรติดหน้าฮี <laughs> นี่เป็นตำนานของระยองนะครับเรียกว่าจอยแล้วจอย Heaven Finger ใช่ไหม สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่อง Bankky Kitipat เราอยู่ที่ระยองเที่ยวจนจบแหละแล้วก็คิดได้ว่าจริงๆเพื่อนเราอยู่ระยองเยอะมากคือตอนแรกมีคนหนึงเปิดร้านอาหารอยู่ระยองอยู่แล้วคนหนึงมาเปิดตามนะครับตามผัวมาตามผู้ชายมาแล้วก็คือความเหงาของทั้งทุกคนเนี่ย นะครับก็เป็นทั้งกลุ่มทั้งแก๊งตอนนี้ก็คือเพื่อนที่กรุงเทพเนี่ยไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
ก็ยังก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งคุกกิ๊ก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 ก็ต้องขอบคุณทางกล้องใจดีนะชื่อคุณเมย์นะครับเขาก็มาถือกล้องให้เรานะครับอันนี้เราไปกินร้านเรียกว่าพรแหนมคือคนเข้าใจว่าการที่เราจะมาระยองเราจะเป็นต้องกินอาหารทะเลอะไรก็ซึ่งแบบว่าตั้งแต่ที่เรามาเอาตีนเหยียบระยองเรายังไม่ได้กินอาหารทะเลจนยันร้านสเต็กของเพื่อนเมื่อวานนะครับจนส้มตำนะตอนนี้หมูมันแพงอาหารทะเลไม่แพงที่เขาเรียกว่าไฮโซ Bankky Kitipat เงี้ยเราจะไม่สามารถกินอาหารถูกได้เลยนะครับ เราก็จะต้องกินของแพงทั้งนั้นนะครับ
เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ เราอายคนอะ
ไอ้จอยนี่แหละนะครับเป็นวัยรุ่นอายุไม่น้อยนะ100 ล้านก็ยังไม่ถึงแต่ว่ารวยมากนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านพรแหนมเนืองสาขามาบข่าที่เพื่อนผมเขาเป็นเจ้าของร้านเป็นยังไงนะก็จะสนับสนุนนะให้ทุกๆคนที่มีความฝัน เติบโตขึ้นนะครับอย่าไปทิ้งความฝันอย่าไปเห็นความฝันของเราเป็นจุดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวขับรถก่อนเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายรอบหนึ่งโอเคบ๊ายบาย แล้วเราก็เจอเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันก็คือเราเปิด navigator แล้ว navigator ค้าง มันบอกว่า3 นาทีไอ้แค่3 นาทีไหนวะกูดูโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย เลยไปกี่โลนะ15 โล จะถึงมอเตอร์เวย์อยู่แล้วออกกับกรุงเทพเลยปะเนี่ย ต้องกลับรถ สุดปังเลยไหมล่ะสิ่งที่เราไม่เข้าใจคือที่เขาบอกว่าระยองอ่ะจะต้องพูดฮิแต่ว่าตั้งแต่เรามาระยองไม่เคยได้ยินคนระยองพูดฮิฮิฮิเลยนะแปลกมากคือแบบ แต่จริงๆถ้าเกิดคนไม่เข้าใจคือเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อ๋อมันแข่งมอเตอร์ไซค์มาไปเดี๋ยวไปดูกัน
แก
ถึงแล้ว มึงกูไปกลับรถมากูเกือบถึงมอเตอร์เวย์
โคตรเหี้ย ทำไมเนค้างอะใช้เน็ตยี่ห้ออะไรอะ เอาอะไรอะ
เออเอาส้มตำปูปลาร้ามา
เมี่ยงปลาทู
นี่ปลาทูครับ เฮ้ยใครก็ได้มานั่งคุยกับเราหน้ากล้องเลยดิเหงา เพื่อนรักเราขนาดนั้น
เราไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้ว
เป็นไรอะครับสิวเป็นไร
มึงแต่กูสงสาร สิว เฮ้ยเปิดร้านมานานยังที่
เข้าปีที่3แล้วครับ
คุ้มไหมเปิดร้านอาหาร
3 ปีแรกเหรอไม่คืนทุนเลยไม่คืนทุนเลย
เฮ้ยกูชอบร้านมึงนะร้านมึงมันสะอาดรู้สึกกินแล้วแบบสบายใจ
แต่แค่ สุดยอดปะ เก็บไปขี้กรุงเทพนะ2 ชั่วโมงพอดีเลย
กูมาระยองมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เคยได้ยินใครพูดฮีเลยนะ
มึงต้องไปตลาดสดอะไรอย่างงี้มั้ง
ฮีไหม
ไหนไหน
อะไรติดหน้าฮี นี่นะครับ หมูแก้ว จากต้มยำ นี่กูกำลังจะรีวิวร้านให้มึงนะเนี่ยจะเห็นมึงไม่รู้สึกแตงกูให้กูเลยอันนี้อะไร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 
แก้ว
โอ้แม่งอร่อยแม่งเนื้อหมูเยอะสัตว์ปีที่อื่นปกติมีแต่มันนะ
มันไม่ได้มีเนื้อเท่าไหร่มันเป็นหัวหมูนะ
เห็นไหมเนี่ย
เออมึงกรุบกรุบปะล่ะ
กรุบเลยมาชิมปลาร้าก่อน ต้มตำ
เน็ตไอดอลท่านหนึ่ง
ปลาร้าอร่อยสัตว์จริงบอกเลยไม่ได้มันไม่
วันนี้ที่ถึงกับต้องเคลียร์ลูกค้าออกเลยนะเพื่อจะมารีวิวร้านนะ
พูดเหมือนมึงรู้
รู้มันจะพูดเฮียอะไรมั่ง
มึงลูกค้ามา
ระวัง ระวัง
แหนมเนือง ready to eat นี่ ให้ดู เมี่ยงปลาทู เด็ด อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ให้ดูซากปรักพัง นี่กลับบ้านด้วยเป็นไรวะ คิดถึงเพื่อนมากๆ ร้านอะไร
ร้านพรแหนมเนืองมาบข่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อยู่แถวไหนนะอยู่แถวไหนนะ
ถนนสาย36ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ มาเที่ยวระยองเสร็จขากลับแวะทานได้เลย
ฝากคลิปด้วยฝากช่อง Bankky Kitipat หน่อยเร็ว
ฝากติดตามแบงกี้อะไรนะ
กิติพัฒน์ไอ้สัตว์
กิติพัฒน์ด้วยนะคะฝากสับตะไคร้แล้วก็กดไลค์กดแชร์รัวๆ
ทำไงกดแชร์นิ้วนิ้วนิ้ว เฮ้ย นี่เป็นตำนานของระยองนะครับ เรียกว่าจอยแล้วจอย Heaven Finger ใช่ไหม
คิดให้กูเองทั้งนั้นอะ
อยากเห็นมึงแบ๊วๆใสๆเป็นผู้หญิงอะ
ว่างมา